คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
มาสายต่อไปสายที่สี่นะคะ สายของอาจารย์บองนะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ พี่บองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องตะวัน
ค่ะ วันนี้พี่บองมากับเรื่องพานพานอารักษ์ในดงไพรเนาะได้เลยค่ะ พี่บองพร้อมใช่ไหมคะ
พร้อมครับ
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะพี่บองค่ะ
สำหรับเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ผมบวชเณรเนาะผมบวชเณรที่จริงแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยบวชเณรประมาณสองพรรษาครึ่งก็คือประมาณสองปีครึ่งนะครับบวชแล้วทีเนี้ยในช่วงที่บวชเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสไปฝึกกรรมฐานที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับที่ที่ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยซึ่งวัดป่าที่เนี่ยก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากที่สำที่นักเล่าเอาไปเล่าในหลายๆรายการนะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวก็จะจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เราฝึกกรรมฐานไปสักประมาณปีกว่าๆแล้วเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็จะส่งออกธุดงค์
ค่ะ อืม อ๋อ อืม
ใช่ครับท่านก็จะส่งออกธุดงค์มีครั้งแรกก็จะไปไปธุดงค์เป็นทีมพอหลังจากกลับมาก็จะลดลดลดจำนวนคนลดจำนวนคนจนผลสุดท้ายเนี่ยเราก็ออกธุดงค์คนเดียวแต่ว่าเรื่องที่เล่าในวันเนี้ยก็คือผมไปกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งพอเราเดินธุดงค์มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะต้องส่งไปสื่อสารเขาเรียกว่าไปเรียนสื่อสารเนาะไปเรียนสื่อสารก็คือไปนั่งอ่าสมาธิ
อืม
ในจุดที่เราสามารถที่จะสื่อสารกับอีกโลกหนึ่งหรือว่าเป็นวิธีการเขาเรียกว่าอ่าทำให้จิตมันว่างแล้วก็สามารถที่จะสื่อกับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ที่เราต้องการจะสื่อนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นเป็นการเรียนสื่อสารทีนี้ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็คือเป็นที่ที่หนึ่งที่อยู่ในจังหวัดบึงกาฬเนาะเป็นอุทยานแห่งชาติก็ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทีนี้ผมอะนั่งรถจากพิจิตรนั่งรถจากพิจิตรนะครับกับพระอาจารย์หนึ่งท่าน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีโยมอุปัฏฐากสองคนแม่ชีหนึ่งคน
อืม
แล้วก็ก็คือพอเรานั่งรถไปสักอ่าก่อนที่จะเข้าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาขึ้นเขาขึ้นรถมารถโดยสารเราเป็นเณรใช่ไหมพวกเณรกับพระเนี่ยจะนั่งท้ายสุดของรถโดยสารซึ่งผมมานั่งตรงกลางแล้วมีผู้หญิงคนเนี้ยเดินขึ้นมาแล้วในความรู้สึกผมครั้งแรกอะที่เห็นเขาคือผมชอบเขามากในขณะที่เราเป็นเณรนะครับ
อืม
ตอนนั้นนะผมอายุประมาณสิบสี่
อืม
แล้วเห็นผู้หญิงคนเนี้ยขึ้นรถมาแล้วเราก็ชอบแบบ โอ้โฮ สเปกเลย
อืม ๆ
อาจจะด้วยเพราะว่าเราเป็น กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่น อย่างเงี้ยครับ
โอ้
แล้วเห็นผู้หญิงที่แบบรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วเราก็รู้สึกชอบ รู้สึกชอบแหละ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยเราก็ถือว่าเราฝึกจิตมาพอสมควร ใช่ไหมครับ แต่ว่า
ค่ะ
แต่พอมาเจอผู้หญิงคนเนี้ยเรารู้สึกชอบเขามากเลย ก็นั่งมาถึงตรงก่อนถึงภู ภูทอกอะนะครับ
อืม
ก่อนที่จะเข้า เข้าอุทยานแห่งชาติอันเนี้ย ก็จะต้องลง แล้วเราก็จะต้องเดิน เดินเข้าไป เพราะว่าไม่ ไม่มีรถโดยสารก็เดินเข้าไปประมาณสักประมาณ ยี่สิบ โล ประมาณเนี้ยครับ เดินตามถนนอะนะครับ พอเราลงรถเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ผู้หญิงคนเนี้ยก็ลงรถเหมือนกัน ลงรถจุดเดียวกัน ผมก็หันไปมองเขา เขาก็หันมายิ้มให้ เสร็จแล้วปุ๊บก็ต่างคนต่าง ต่างแยก ผมก็เดิน เดินตามพระอาจารย์ไป
อืม
อ่า ประมาณสัก สิบเอ็ด โมง ไปถึงหน้าตรง ตรงอุทยานน่ะครับ ที่จะขึ้นน่ะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นหน่วย เขาเรียกมันเป็นหน่วยพิทักษ์เนาะ ก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ เราก็สามารถที่จะขึ้นไปได้เลย แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ย ก็คือเราทำเรื่องถูกต้องนะครับ ก็คือขออนุญาตเข้าไปเป็นศึกษาธรรมชาติ ทางพระอาจารย์เนี่ยทำเรื่องขออุทยานมาแล้ว แล้วเราก็ เราก็เข้าไปขอ ผมจำ ผมจำไม่ได้ว่าพระอาจารย์ขอมาเท่าไร แต่ว่าที่เราอยู่ที่อุทยานที่เนี่ย ผมอยู่ทั้งหมด สาม เดือนนะครับ
โอ้โฮ
อยู่ในป่าเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมด สาม เดือน ก็คือ ก่อนที่จะเข้า เข้าป่าเนี่ย พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้เตรียมเสบียง เตรียม เราก็เตรียมเสบียง แล้วเราก็เดิน ประมาณ ประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยครับ เราก็เดินเข้า ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็เดินเข้าไปถึงใจ ใจกลางป่านะครับ ตรงนั้นเรียกว่าถ้ำกบ
อืม
เนาะ ตรง ตรงนั้นน่ะเรียกว่าถ้ำกบ แล้วเราก็ไป ไปหยุดตรงนั้น ตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะมีสุสานช้าง สุสานช้าง ก็คือไม่ว่า พื้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่ ที่ช้างเขาอยู่อะ พอถึงเวลาที่เขาจะต้อง ต้องตายอะ เขาจะต้องเดินมา แล้วก็จะต้องมาเสียชีวิตที่นี่
โอ้
ทุกตัว
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นจุดสุสานช้าง แล้วมันเป็นจุดที่ใช้สำหรับ เราใช้สำหรับเรียนสื่อสาร
อืม
ใช่ครับ ก็ไปถึงเราก็ทำการปักกลด ปักอะไรเงี้ย แล้วพอผมปักกลดเสร็จปุ๊บ ก็จะแยกกับพระอาจารย์ แยกกับแม่ชี แม่ชีกับโยมอุปัฏฐากเนี่ยก็จะอยู่ อยู่ชุดเดียวกัน ผมกับพระอาจารย์น่ะก็จะ จะอยู่คนละมุม ทีนี้พอผมกางกลดเสร็จปุ๊บ พระอาจารย์บอกว่า เดี๋ยวให้เณรน่ะเดินไปหาน้ำ ก็คือมันเป็นตาน้ำที่ใช้สำหรับใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยครับ เขาบอกว่าให้เดินไปทางนี้ บอกให้เดินไปทางนี้นะ ให้เณรนับก้าวไปเลย ให้ได้ยี่สิบ อ่า ให้ได้สี่สิบเก้า
อืม
แล้วเณรจะเจอตาน้ำ ผมก็เดินไปตามที่ท่านบอกครับ
ค่ะ
ก็เดิน ๆ ๆ ไป มันจะเป็นหลุมทรายครับ
อืม
เป็นหลุมทรายแล้วก็มีน้ำ เขาเรียกมันเป็นตาน้ำเนาะ น้ำมันก็ผุดขึ้นเล็ก ๆ ก็พอ พอไปเจอเสร็จปุ๊บ ก็เดินกลับมาหาพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าเจอไหม เจอแล้วครับ เขาบอกว่าหลังจากเนี้ย ให้เณรน่ะไปขุดทรายออก ก็คือเรา เราก็ไปขุดทรายออก แต่ในระหว่างที่ ที่เรา ตั้งแต่เดิน ผมเดินเข้าป่ามาเนี่ยนะ จนกระทั่งผมขุดทรายขุดอะไรเนี่ย
อืม
ผมก็ยังนึกถึงหน้าผู้หญิงคนเนี้ยตลอด
ค่ะ
เราก็ยังนึก ยังนึกถึงเขาอะ ไม่รู้ด้วยความชอบหรืออะไรก็ไม่รู้ พอ เตรียมตามที่พระอาจารย์ท่านบอกอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ผมกลับเข้าไปที่กลด เราทำวัตรเย็น พอเราทำวัตรเย็นเสร็จเราก็จะต้องแยกตามปกติเนี่ย จะต้องนั่งสมาธิก่อนนอน ก็นั่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง ในระหว่างที่นั่งเนี่ยผมไม่มีสติ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่มีสติ ผมมีสติ แต่ว่าผมอะไม่มีสมาธิเลย ก็คือนึกถึงแต่ผู้หญิงคนเนี้ย
อืม ๆ
นึกถึงแต่หน้าเขา ทีนี้ก็พอครบนาฬิกา ตั้งนาฬิกา หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ พอครบเสร็จปุ๊บเราก็ล้มตัวกำลังจะนอน พอเราล้มตัวนอนเคลิ้ม ๆ จะหลับเนี่ย ได้ยินเสียงเรียก "เณร" เณร เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเรียก "
ค่ะ
เณร เณร" แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนเช้า
อืม
อันนั้นแค่ แค่ได้ยินเสียงเฉย ๆ ตอนเช้า พอลุกตอนเช้าเนี่ย เราก็มา ส สวดทำวัตรเช้าเสร็จปุ๊บ พระอาจารย์บอกว่า เดี๋ยวเราจะไปบิณฑบาต ผมก็คิดในใจว่า อยู่ในป่าจะไปบิณฑบาตกับใคร
อ๋อ
จะไปบิณให้ใคร ใครจะมาใส่บาตรในป่าเรา
ค่ะ
ผมแค่คิด ผมคิดในใจนะครับ แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า "เณร ในป่าเนี่ย เราบิณฑบาตเนี่ย เราบิณตามวัด หมายถึงว่าวัดเนี่ยคือ วอแหวน ไม้หันอากาศ ตอเต่า รอเรือ ก็คือวัดปฏิบัติ"
อือฮึ
อืม เป็นสิ่งที่พระธุดงค์จะต้องพึงปฏิบัติ จะมีคนใส่หรือไม่ใส่เราก็จะต้องทำ
ค่ะ
ครับ ก็เดินออกไปชายป่าประมาณสักโลกว่า ๆ เนี่ยครับ พระอาจารย์ท่านก็พาเดิน พอเดินไปเสร็จปุ๊บ พระอาจารย์ท่านบอกว่า "ถึงแล้ว เรากลับได้" ก็วนกลับ ก็คือทางเดินเนี่ยแหละครับ ทางเดินที่ ที่จะออกป่าเนี่ย พอเราเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
พระอาจารย์ก็บอกว่าเดินกลับได้ ก็เดินวนกลับ
อือฮึ
ในขณะที่วนกลับเนี่ย ผมก็คิดในใจว่ายังไงก็ไม่มีใครใส่ พอสักพักหนึ่งเนี่ย เสียงตะโกนมาจากข้างหลังบอกว่า "นิมนต์ก่อนครูบา" ก็คือเขาพูด พูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
ค่ะ
"นิมนต์ก่อนครูบา" พระอาจารย์ท่านก็หันกลับไปแล้วก็หยุด ทุกคนก็หยุด ก็คือมีลุงคนหนึ่งอะ แกก็สะพายย่ามเนาะ สะพายย่าม สะพายปืน แล้วก็มีผ้าโพกหัว
อืม
แกก็บอก "นิมนต์ก่อนครับ นิมนต์ก่อน" แกก็จกกระติบข้าวเหนียวในย่ามแกอะ
อืม
ออกมา แล้วแกก็จับข้าวเหนียวปั้นประมาณเท่าลูกกระสุนเนี่ยครับ ลูกกลม
ค่ะ
ๆ อะนะครับ ใส่บาตรพระอาจารย์ ใส่บาตรผม แล้วก็ยื่นให้โยมอุปัฏฐาก เอ่อ ย ใส่ ใส่ให้กับแม่ชี
อืม
แล้วก็ให้โยมอุปัฏฐาก แล้วแต่ก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรเลยนะครับผมก็ไม่ได้คุยพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าอนุโมทนาสาธุด้วยนะโยมมีอะไรก็ไปหาได้อยู่ที่ตรงถ้ำกบ
ค่ะ
แล้วพรานเขาก็ถามขึ้นบอกว่าฉันลิงไหม
เออ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีใครตอบเนาะก็เดินกลับทีนี้พอเราพอเราเดินกลับไปถึงไปถึงตรงที่จุดจุดที่เราปักกลดเนี่ยก็รอเวลาประมาณสิบโมงเพราะว่าถ้าเราฉันแต่เช้าเนี่ยเราก็จะหิวเพราะว่าเราเราไม่ได้มีเตรียมเสบียงไว้สำหรับแบบที่จะฉันแบบอิ่มหนำสำราญอะไรเงี้ยเราก็มักน้อยอยู่น้อยนะครับอยู่ในป่าพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเราฉันข้าวที่โยมเขาเอามาใส่บาตรเนี่ยให้ฉันเลย
อืม ๆ
ก็ฉันผมก็ฉันฉันไปทุกคนก็ทานไปเนี่ยแค่แค่เท่าเม็ดเม็ดกระสุนที่ปั้นนะครับแต่ว่ามันอิ่มครับมันอิ่มมันอยู่ท้องก็คือแบบฉันแค่น้ำอย่างเดียวครับนอกนั้นก็คือไม่หิวเลยระยะเวลา สามสี่ วันเนี่ยก็คือไม่หิวเลย
อ้อ
ฉันแต่น้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ทีนี้ช่วงประมาณสักประมาณเดือนนึงอะผ่านไปประมาณนึงแต่ว่าในในระหว่างนั้นน่ะสิบทุกสิบห้าวันน่ะเราจะลงไปบิณฑบาตข้างล่างทีนี้เวลามันผ่านไปประมาณเดือนนึง
ค่ะ
ผมก็เริ่มกลับมาคิดอีกแล้วคิดถึงผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
แล้วคืนนั้นนะครับพอหลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จอะผมก็แยกมาเพื่อที่จะนอนใช่ไหมครับพระอาจารย์เขาบอกว่าเณรคืนเนี้ยถ้ามันมีเสียงอะไรที่มาเรียกที่ไม่ใช่เสียงของอาจารย์เนี่ยเณรไม่ต้องไปรับปากเขานะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปขานตอบอะไรเขานะผมก็ถามว่าทำไมครับพระอาจารย์เขาบอกไม่เป็นไรหรอกเณรก็ทำตามที่พระอาจารย์บอกแล้วกัน
ค่ะ
ก็สวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิก็มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นทีนี้ผมล้มตัวลงนอนแล้วก็พอสักพักนึงอ่ะมีความรู้สึกว่ามันมีเหมือนคนอ่ะเดินเข้ามาหาเราเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาเดินรอบกฎ
อืม
เดินรอบกฎทีนี้เราก็กำหนดจิตเนาะกำหนดจิตเสียงนั้นก็หายไปแล้วทีนี้ก็หลับพอหลับไปเนี่ยผมฝันผมฝันว่าผู้หญิงคนที่เราเห็นน่ะที่เราเห็นมาตลอดเนี่ยที่เขาแบบติดหน้าติดตาเราตลอดเนี่ยเขาเดินมาเดินออกจากจากมุมป่านะครับเดินออกจากมุมป่าเดินแล้วก็เดินขึ้นมาบนก้อนหินแล้วก็เดินเข้ามาตรงตรงใต้ต้นไม้ที่เราแขวนกลดอ่ะ
ค่ะ
เดินขึ้นมามาถึงมาหยุดตรงหน้ากลดเราแล้วเขาก็เปิดมุ้งกลดนะครับ
อืม
พอเขาเปิดมุ้งกลดเสร็จปุ๊บเขาถกผ้าถุงขึ้นเขามาเขาเขานุ่งผ้าถุงมานะครับ
ค่ะ
ถกผ้าถุงขึ้นแล้วก็นั่งทับบนหน้าเราอะครับ
ฮะ
นั่งทับบนหน้าแล้วก็บอกมึงชอบกูนักหรือ มึงชอบกูเหรอมึงเป็นพระมึงเป็นเณรมึงเป็นผู้ถือศีลมึงชอบกูนักเหรอ เขาก็นั่งเราก็ในในฝันนะครับมันก็มีเหมือนแบบน้ำเมือกน้ำเหลืองอะไรเนี่ยไหลออกมาเต็มหน้าผมเลยนะ
อ้อ อืม
อันนี้คือในฝันนะครับผมก็ ดิ้นดิ้นดิ้นผมก็แล้วทีนี้ก็สะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นเสร็จปุ๊บ ผมก็เอามือจับตามตัวจับหน้าปรากฏว่าที่หน้าอะครับมันมีเหงื่อออกแต่ว่าเหงื่อผมอะมันเหนียว
อืม
โอ้ มันเหนียวแล้วทีนี้ก็มีเสียงเรียกขึ้น เณร ชอบเราเหรอ เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่ด้วยนะ
โอ้
ผมก็ไม่ได้ตอบผมไม่ได้ตอบอะไรแล้วเสียงพระอาจารย์ดังขึ้นมาเลยเสียงพระอาจารย์ไม่ไม่รู้ว่าท่านนอนหรือท่านไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงท่านน่ะ พูดเข้ามาให้เราได้ยินบอกว่าเณรกำหนดจิตตั้งสมาธิให้ดี
ค่ะ
ผมก็เลยขัดสมาธิเพชรแล้วก็เอามือล็อก เอาเอามือล็อกล็อกมือไว้ก็คือว่าตอนนั้นน่ะความรู้สึกของตัวเองก็คือตัวเองเนี่ย จะเปิดกฎแล้วก็จะลุกเดินออกไป
อืม ๆ
ทั้งๆที่เราเรามีสตินะครับแต่ว่าในเราควบคุมตัวเองไม่ได้ก็คือผมจะลุกออกจากกฎอะ ก็เลยต้องมานั่งขัดสมาธิเพชรก็คือเอาขาปกติเราขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าทีเนี้ยมันจะขัดถ้าสมาธิเพชรนะถ้าบางคนไม่ไม่เคยเห็นก็ลองไป
ค่ะ
search ดูนะครับ
อืม
ขัดสมาธิเพชรแล้วก็ล็อกมือ
อืม
แล้วก็กำหนดจิต ทีนี้พอพอไปสักพักนึงเนี่ย พอเรานั่งไปสักพักหนึ่งทุกอย่างมันหาย ทุกอย่างมันมันเงียบหมดเลย แล้วก็ ด้วยความที่เรานั่งขัดสมาธิเพชรมาแบบประมาณชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วก็เลย ผ่อนสมาธิแล้วก็นอน เราก็กำหนดจิตนอน พอ กำหนดจิตนอนไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเนาะ จนเราก็อยู่จนทั่งกระทั่งก่อนวันที่จะออกจากป่าครับประมาณสองวัน
อืม
ลุงพรานน่ะลุงพรานที่เคยใส่บาตรอะครับ
ค่ะ
แกก็เดินเข้ามาหา
อือ ๆ
ไม่ไม่รู้ว่าแกล่าสัตว์อยู่แถวนั้นหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับแกก็เดินเข้ามากราบพระอาจารย์ เสร็จปุ๊บก็เดินดิ่งเข้ามาหาผมก็บอกว่า แกพูดเป็นภาษาอีสานว่าบอกเณรเป็นจั่งใดล่ะ
อืม
เกือบบ่รอดแล้วเนาะโต
อ้าว ค่ะ
เขาเขามาพูดกับผมแบบเนี้ยผมผมก็บอกว่าทำทำไมเหรอครับ
เออ ๆ
แล้วแกแกก็ไม่แกก็ไม่ได้พูดอะไรแกก็บอกว่า ทีหลังอะ จะ จะชอบใครจะชอบอะไรเนี่ยเราอยู่ในศีลในธรรมอะ หักห้ามใจตัวเองไว้บ้าง
อ้อ
อะไรงี้เขาเขาก็พูดในอารมณ์เชิงสอนนะครับว่าว่าทำไมเราถึงไปชอบ โยมชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เก็บมาคิดเก็บมาจนทำให้การปฏิบัติอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไรเลยในการที่เราเข้าป่ามาสามเดือนเนี่ย
อืม
แกก็มาเหมือนแนว แนวจะสอนนะครับ พระอาจารย์ก็บอก เออ ฟัง ฟังคนแก่ไว้
อืม
ไม่เสียหายหรอก
ค่ะ
เขามาตักเตือน เออ ก็ฟังไว้ แล้วแกก็บอกว่า เดี๋ยววันพรุ่งเนี้ย แกจะกลับออกไปด้วย ลุงพานเนี่ยนะครับแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะกลับออกไปพร้อมกัน
อืม ๆ
วันนั้นก็ เราก็เตรียมของเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือเราจะต้องนอนอีก หนึ่ง คืน
อืม
ทีนี้ผมนอน <coughs> วันนั้นน่ะสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จแล้วก็กำลังจะนอน แต่ว่าก่อนนอนวันนั้นน่ะ มันแปลกตรงที่ว่าทุกอย่างมันเงียบ มันเงียบเลย แม้แต่เสียงจิ้งหรีด เสียงอะไรเงี้ย ก็ไม่มีเสียงนกร้อง เสียงอะไรเงี้ย ก็ไม่มี แต่ว่า อ่า พระอาจารย์ท่านเดินมาบอกว่า "เณรวันนี้ป่าปิดนะ"
ค่ะ
ป่าปิดในที่นี้ ก็คือมันจะไม่มีเสียงอะไร ลมก็ไม่พัด ร้อนแบบร้อนอ้าวมาก ๆ อะครับ
อืม
ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงอะไร ทุกอย่างมันเงียบ แล้วก็อากาศร้อน อากาศก็ปิด ลมไม่พัด เงี้ยครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่า "เณรวันเนี้ยป่าปิดนะ ให้เณรระมัดระวังตัวด้วย อย่าออก ทำยังไงก็ได้อย่าออกจากกฎ
ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่ อย่าออกจากกฎ"
อืม
ผมก็เข้าสมาธิเนาะ นั่งสมาธิ ในระหว่างที่นั่งสมาธิเนี่ย เสียงผู้หญิงอะกรี๊ดขึ้นกลางป่าอะครับ
อา
เสียงกรี๊ดอะ เสียงแบบเขากรี๊ดอะ กรี๊ด
ค่ะ
แล้วพอสักพักหนึ่งอะ เสียงช้างอะร้อง
อืม
ใช่ครับ เสียงช้างเนี่ย ร้อง แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า "เณร ตอนเนี้ยให้กำหนดจิตไปที่กระดูกช้าง กระดูกช้างที่อยู่ข้างหน้าตรง ตรงที่เรานอน ตรงที่จุดที่เราสื่อสารน่ะ
อืม
" ผมก็กำหนดจิตเข้าไปปุ๊บ แล้วทีเนี้ยมันเป็นอารมณ์เหมือนถามตอบอะครับ เป็นใคร มี มีคำถามยิงเข้ามาในจิตเราเนี่ย คือใคร มาทำไม เขาก็ถามเราก็ตอบ ตอบ อันนี้คือตอบถามในจิตนะครับ บาง บางท่านถ้าไม่ ไม่เคยฝึก อย่างเงี้ย อาจจะ อาจจะดูว่าผมบ้าหรือว่าอะไร แต่ว่า
อือ ๆ
อ่า ต้องลอง ต้องลองฝึกดูครับ มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นคำถามมันผุดขึ้นในจิตเนาะ
อืม
เป็นคำถามส่งออกมา คือใคร มาทำไม เราก็ถามเขากลับไป แล้วคือใคร มาทำไม เงี้ย มันก็เป็นคำถาม เราก็สวนคำถามกันอยู่ เงี้ย สักพักหนึ่ง แล้วประมาณ ผมจำได้ว่าประมาณสัก ครึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เสียงที่ จากทีแรกที่มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ผุดในจิตนะครับ แต่มันดันกลายเป็นเสียงของ ของลุงพานน่ะครับ
ค่ะ
เป็นเสียงของลุงพานอะถามเข้ามาในจิต บอกว่า หลังจากที่ออกไปจากที่นี่แล้วอะ ให้ไปที่พระธาตุพนม ให้ไปสื่อสารที่พระธาตุพนม
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยมาเณรไม่ได้อะไรเลย
อืม อ้าว
สาม เดือน ก็คือไม่ได้อะไรเลย มาฝึกเนี่ย ก็คือไม่ได้อะไรเลย พอตอน แล้วผมก็ออกจากสมาธิเนาะ แล้วก็กำหนดจิตหลับไป พอตอนเช้าพระอาจารย์ท่านก็ให้เราเก็บของแล้วก็เดินออก
อืม
ผมก็ถามพระอาจารย์ว่า "อ้าว พระอาจารย์ครับ แล้วลุงพรานแกไปไหนครับ?" พระอาจารย์ท่านก็ไม่ตอบ พอเราเดิน ๆ ๆ ไปสักพักหนึ่ง ผมก็แหงะไปดูข้างหลัง แกก็เดินตามอยู่ข้างหลังอะครับ ลุงพราน
ค่ะ
พอลงไปถึงจุดที่จะ เป็นหน้าหน่วยพิทักษ์อะครับ มันจะมีน้ำตก เขาเรียกมันเป็นน้ำตก น้ำตกหนึ่งเนาะ น้ำตกถ้ำ แล้วตรงข้างน้ำตกเนี่ย มันจะเป็นศาล แล้วก็มีหุ่น
อืม
เป็นหุ่นปั้น พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า "เออ เณรเดินมาเหนื่อยทั้งวันแล้ว เดี๋ยว ให้เณรเนี่ยแยกไป อาบน้ำล้างตัว" อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ซึ่งเขาจะทยอยไปอะเนาะ
ค่ะ
เพราะ ม มันเป็นน้ำตกอะ แต่แบบเราจะ ล ลงพร้อมกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่ในเพศสมณะเนาะ
อืม
ก็ให้ไปทีละคน แล้วก็ให้ ให้ลงในอาการสงบ ก็คือลง ลงน้ำ ก็คือสำหรับสรงน้ำเฉย ๆ ไม่ได้เล่น
ค่ะ
ผมก็สรงน้ำเสร็จขึ้นมาปุ๊บ แหงะไปดูตรงศาลนะครับ จะมีรูปปั้น เป็นรูปปั้นหนึ่งอะ เหมือนลุงพรานเปี๊ยบเลยครับ ก็คือเป็นรูปปั้นคนแก่มีหนวดน้อย ๆ มีผ้าขาวม้าโพก ด้านหนึ่งสะพายย่าม ด้านหนึ่งสะพายปืน
อืม
ใช่ครับ ผมก็ มัน มันไม่ได้มีอาการขนหัวลุกหรือใด ๆ นะครับ แต่มันมีคำถามขึ้น ผุดขึ้นมาในจิต บอกว่า อนุโมทนาบุญกับเณรและพระอาจารย์ด้วยที่เข้ามาฝึกจิตที่นี่ แค่นั้นน่ะครับ ไม่ ผมไม่ได้มีความรู้สึกกลัว หรือว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะขนลุกขนพองอะไร แต่ว่ามัน มันมีแค่คำถาม มันเป็นคำพูดที่มันผุดขึ้นมาในจิตนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะผมก็ไปต่อที่พระธาตุพนม
อือ ๆ
ที่นั่นก็คือสามารถที่จะฝึก ฝึก ฝึกได้ดีเลยครับ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่บอกเนาะว่าฝึกได้หรือไม่ได้ อะไรเงี้ย แต่ว่าถือว่าฝึกได้ดีเลยครับ
อืม อืม ๆ
ใช่ เรื่องก็ประมาณนี้ ไม่ ไม่ได้มีความน่ากลัวหรือซับซ้อนใด ๆ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปติดตามพระอาจารย์ไปธุดงค์ครับ
อืม โอเคเรื่องประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่บ๊อง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เรื่องก็ประมาณนี้ ไม่ไม่ได้น่ากลัว
แล้ว
ไม่ได้ซับซ้อนใด ๆ
ค่ะ โนะ เอ่อ ขออนุญาตถามหน่อยค่ะพี่บ๊อง แล้ว เอ่อ ผู้หญิงคนนั้นที่เราเห็นเนี่ย เราเห็นเป็น <tsk> ถ้าพูดง่าย ๆ คือเป็น ไม่ใช่คนตั้งแต่แรกถูกไหมคะ?
ผมไม่รู้นะว่าเป็นคนหรือไม่คนนะ แต่ผมเห็นเขาอะขึ้นมาบนรถ
เออ มันน่าแปลกที่มาพร้อมกับเณรน่ะ กับพระที่จะออกธุดงค์
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ อ่า ถ้าเรามองในอีกมุม อีกมุมหนึ่งอะ เขาก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบเรา อ่า ติดค้างอะไรเขาไว้หรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ แล้วถึง
อืม
เวลาที่จวบเหมาะแล้วเรามาในพื้นที่ของเขา อะไรเงี้ย เขาก็มารอรับเรา แล้วก็ ถ้าไม่ได้อยู่ในเพศสมณะก็อาจจะ <chuckles> อาจจะบินก็ได้ครับ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องคิดได้นะคะ กับ กับเรื่องนี้นะ คือเขา อ่า ตามที่พี่บองคิด ก็คือเป็น อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สำหรับน้องอะ
ครับ
อีกมุมหนึ่งที่น้องคิดนะคะ จริง ๆ ใจเขาอะน่าจะอยากมารับบุญ หรือว่ามาปฏิบัติกับ
อืม
อะ อะ พี่บ๊องแหละ หนูว่า
ครับ
แล้วทีเนี้ย
ใช่ ก็ ก็น่าจะมีส่วนเป็นไปได้
ได้ แล้วก็ทีนี้หนูรู้สึกว่าใน ในจิตที่พี่บ๊องนึกถึงแต่เขา ร หรือว่าความรู้สึกมันไปอีกแบบหนึ่ง เขาก็น่าจะ
อา
มาเตือน แล้วก็
ใช่ๆ
ทำให้แบบว่าหลาย ๆ อย่างก็เกือบที่จะไม่มีชีวิตรอดอะ
ใช่ครับ
อืม มันน่าแปลกมากค่ะ ต พี่บ๊องก็ไม่ได้ถามพระอาจารย์ใช่ไหมคะว่า ผู้หญิงคืออะไร?
ไม่ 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 ไม่ได้ถามครับ ไม่ ไม่กล้าถาม กลัวท่านว่า แต่ว่าพอมาตอนหลังกลับมาถึงที่ ที่วัดเนี่ย
อืม
ท่านก็ ท่านก็พูดเป็นนัย ๆ เฉย ๆ ว่า เออ เณร ที่เณรเห็นน่ะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจก็ไม่ได้เป็นตามที่เณรคิดก็ได้ ท่านพูดแค่เนี้ยครับ
อืม
พูดเป็นปริศนาธรรมให้เราไป
เออใช่
ให้เราไป ให้เราไปตีความ แล้วก็ท่านก็บอกว่าฝึกเยอะ ๆ แล้วเดี๋ยวเณรจะรู้เอง แต่ว่าพอหลังจากนั้นน่ะ ก็คือผมสึกแล้วผม ผมกลับมาเรียน ผมไม่ได้ฝึกต่อ
เออ
ใช่ครับ
โอ้ น่า น่า น่าแปลก แล้วก็ปริศนาธรรมจริง ๆ ค่ะ ส ส น่าสงสัยมากเลยว่า อะไรยังไง คือยังไง มีแต่คำว่าอะไรตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อืม แล้วก็ไปตัวของพรานเนาะ
ครับ
อืม มัน มัน หนูรู้สึกว่าในตอนฟังเรื่องมันน่าแปลกตั้งแต่นำข้าว อะไรนะคะ ปั้น ปั้นมือหนึ่งถูกไหมคะ หยิบมือหนึ่ง
ใช่ครับ
ข้อนิ้วมือหนึ่ง
ข้าวเหนียว
ค่ะ ข้าวเหนียวแล้วก็มาใส่บาตร
ใช่ครับ
แล้วก็เราทานแล้วเราอิ่ม
ใช่ครับ
เนี่ยแหละ หนึ่ง หนึ่งสิ่งที่แปลกมาก ๆ สำหรับน้อง อืม แล้วก็ไม่ มัน ต ตอนที่พี่ พี่บ๊องตอนบวชเนี่ยค่ะ ก็ไม่มี ถ้าพูดว่าเป็นกับข้าว อย่างงี้ ก็ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ทานแค่อันนั้น
ไม่ ใช่ครับ ไม่ ไม่มีครับ แต่ส่วน แต่ว่าของที่เราเอา เอาติดไปเนี่ย ก็จะเป็นพวกมาม่า เป็นมาม่า เป็นกุนเชียง เป็นไข่
อ๋อพวกอาหารแห้งเนาะ
อย่างเงี้ยครับไข่ก็เป็นไข่ ไข่ ใช่ครับ ไข่ก็เป็นไข่ที่เป็นไข่ปิ้งอะครับ
อืม
เป็นไข่ปิ้ง อ่า ของที่มันแบบว่าอยู่ได้นาน ๆ เนี่ย เป็นปลากระป๋อง เป็นอะไรเงี้ย มาม่าก็บดนะครับ
อือ ๆ ๆ
มาม่าก็จะบด บดให้เป็นผง เวลา เวลาเราจะฉันเนี่ยมันจะง่าย ก็คือเราเทเป็นผงใส่ ต้มน้ำร้อนใส่ แล้วก็ปล่อยให้มันอืด แล้วก็ฉัน เราฉันแค่นิดเดียว ฉันเพื่อที่จะได้มีกำลังในการฝึกเฉย ๆ ครับ
อ๋อ โอ้โฮ ก็จริง ๆ หนูเคยเห็นพี่ท่านหนึ่งแล้วกันที่มีการฝึกแบบนี้เหมือนกัน แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันค่ะพี่
ครับ
เราก็ไม่รู้จริงว่าในส่วนที่ ต้องขอพูดนะคะพี่บ๊อง ในส่วนที่เราไปฝึกเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันมีจริงหรือมีไม่จริง ใช้วิจารณญาณ วิจารณญาณเป็นจำนวนมากด้วย
ใช่ครับ
เพราะมีหลายคนพี่บ๊องขา ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
อืม
ยากมากค่ะ แล้วก็จริง ๆ ตอนที่ท่าน ถ้า ด้วยความที่น้องเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็เห็นหลาย
ครับ
ๆ ท่านที่เป็นผู้ชายไปบวช จริง ๆ น เอ่อ น้องก็มีเพื่อนได้ไปบวชเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ฝึกแบบทางพี่บ๊องฝึกอย่างงี้เลย ก็ทำตามกิจของสงฆ์ปกติของคนในกรุงเทพเนาะ
อืม
ในเมือง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็พอต่าง เอ๊ย ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่มีแบบนี้เลย ก็เลยแบบ อย่างที่น้องบอกไปใช้วิจารณญาณเป็นจำนวนมาก
ใช่ ใช่ครับ
แบ่งครึ่ง ๆ เลยค่ะพี่ ๆ ขา ห้าสิบห้าสิบ อย่าเพิ่งไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้รู้จากด้านนี้จริง ๆ โอเค มัน มันมีหลาย ๆ เรื่องที่เราสามารถไปนั่งสมาธิแล้วเราเห็นอะไรต่าง ๆ นานา อา มันมีหลายเรื่องเล่าค่ะ ที่ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนหรือพี่ ๆ นักเล่ามาเล่ามันก็มี น้องก็เคยฟังเรื่องนี้มาก่อน แต่มันยากมากที่เราจะสามารถกำหนดจิตที่ให้ทำให้จิตเรานิ่ง แล้วก็มีการสื่อสารผ่านจิตได้ อันเนี้ยน้องรู้สึกว่า ถ้าคนไม่ปฏิบัติจริง ๆ อะ ไม่สามารถทำได้
ใช่ครับ อะฮะมันเป็น
อืม
เขาเรียกว่ามันเป็นปัจจัตตังครับ ก็คือเราสามารถรู้ได้เฉพาะตนเนาะ
อา นี่ไง
ใช่ครับ
พี่บ๊องมาเล่าได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งเรื่องอะไรต่าง ๆ นานา และได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วย
ครับผม
อืม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะพี่บ๊องขา
ได้ครับ
ได้เลยพี่บ๊องฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
อ่า ครับผม ก็จะฝาก อ่า เพจท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ก็คือเพจครูช่างพาเที่ยวนะครับ แล้วก็ อ่า เพจจำหน่ายเมล็ดกาแฟนะครับเมล็ดกาแฟสด
อืม
ก็คือชื่อเพจช่างแม่งคอฟฟี่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ <chuckles> อ่า ถ้ามีโอกาสรอบหน้าก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง กับเรื่องป่าเนี่ยแหละครับ
อืม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้อง
ก็มีมี มีมีหลาย
อืม
เรื่อง มี มีหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่แบบไปธุดงค์ เรื่องที่ไป ไปนั่งห้างก็ ก็มีครับ เคยไปนั่งห้างมา
โอ้
สาม ครั้ง
โอ้ อยากฟังเรื่องนั่งห้างจังเลย
ใช่
น่าจะสนุก
ได้ ได้เลยครับ
ได้เลย ขอบพระคุณพี่บ๊องมาก ๆ ค่ะ แล้วก็หนูจะบอกว่า
ได้ครับผม
เอ่อ ชื่อช่างแม่งคอฟฟี่เนี่ย ตอนแรกหนูไม่รู้จัก แต่พอพี่บ๊องฝากช่องทางเนี่ย
<chuckles>
หนูจำได้ขึ้นใจเลย
<laughs>
เป็นชื่อที่โอ้โฮ
ครับผม
ถ้าชื่อนี้มาจารย์บ๊องแน่นอน
ครับผม
ขอบพระคุณพี่บ๊องมาก ๆ เลยนะคะ
ได้ครับ ครับ ขอบพระคุณเช่นกันครับ
ได้ค่ะ ดูแล ส รักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
<chuckles>
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน